สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไม่ทิ้งกัน จะจบแล้วครับ กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ครบ ภายในวันศุกร์ นะครับ ก็ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม ได้ครบ ได้ครบหมายความว่า ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เขามีตัวเลขครบ แล้วก็โอน แต่ได้เงินจริงๆ ถามว่าได้เงินจริงๆ ครบทุกคนหรือยัง ยังครับ ยังมีคนที่ มีสถานะแก้ไขบัญชีนั่นแหละครับ แก้ไขบัญชีเงินฝาก ต้องทำพร้อมเพย์ต้องทำอะไรนั่น จริงๆเราคือผ่าน เขานับว่าผ่านแล้วนะครับ แล้วเขาแล้วเขานับว่าจ่ายแล้ว นะ คือถึงยังไงคุณก็ต้องได้เงินสถานะนั้น เพียงแต่ว่าคุณไปไปทำพร้อมเพย์ ให้เสร็จ แล้วเขาจะจ่ายในอังคารถัดไป สมมติว่า คุณไปทำ เรื่อง พร้อมเพย์ให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ วันอังคารหน้าคุณก็ได้ แต่เขานับว่าได้แล้ว กระทรวงการคลังเขานับว่าได้แล้ว เพราะเขานับรวมเป็น สิบหก ล้านคนที่จะจ่ายแล้วในนั้น แต่คุณยังไม่ได้เงิน แต่เขากันเงินไว้ให้คุณแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปทำเรื่อง ทำพร้อมเพย์ให้เสร็จสับ อังคารหน้าจะได้เงิน นะครับ ในส่วนนั้น แต่ว่าเวลานับรวม เขานับรวมว่าภายในวันที่ ยี่สิบสามเนี่ย จ่ายครบ นะ เขาปิดเกมแล้ว เขาปิดเกมแล้วนะครับ เหลือจะจ่ายเดือนต่อไปครั้งที่ต่อไปก็ว่ากันไปนะ แต่ที่นี้มันยังมีปัญหาเรื่องคนยังถามกันมาเยอะ เราก็ หาคำตอบมาให้ พี่น้องที่ชมช่องของเราก็คอมเมนต์มาถามว่า ตกลง ห้าพัน นี่ จะได้หกเดือน สามหมื่น จริงหรือไม่ เพราะไปดูจากโซเชียลอื่นๆที่เขา โพสต์กันที่เขาว่ากันตามโลกโซเชียลอื่นๆ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมารู้สึกจะมี บอกว่าได้ ห้าพัน หกเดือนเป็น สามหมื่น จริงไหม นะ มีการถามมา ตอบครับ ตอบชัดเจนเลย แล้วก็ชัวร์เลย ว่ามาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะครับ รัฐบาลจะจ่าย ห้าพัน ให้ สามเดือนนะครับ เป็นเงิน หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ส่วนที่บอก มีโซเชียลอื่นๆลงโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่า ห้าพัน หกเดือน สามหมื่น อันนั้นไม่จริงครับ ไม่จริงแน่นอน ยืนยันว่าไม่จริง อ้าวสรุปข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงณวันนี้เลย วันที่เราขึ้นคลิปวันนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไม่ทิ้งกันตกลงรัฐบาลจ่าย ห้าพัน สามเดือนก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนา สามเดือน หมื่นห้าพัน ครับ อันนั้นจึงจะเป็นเรื่องจริง จบข่าวนะครับ สวัสดีครับ